เรามาคุยกันต่อนะครับ สารภาพแล้วกันนะครับว่า นึกภาพแบบสบายๆเลยนะครับว่านักเรียนที่ นั่งเรียนในห้องเนาะแล้วก็ฟังครูไปเรื่อยเฉยๆเนี่ยเทียบกับนักเรียนที่จด เทียบกับนักเรียนที่จดแล้ว จับประเด็นอะไรบางอย่างมาทำจริงๆไม่ได้บอกว่าผมเป็นอาจารย์แล้วพวกเราเป็นนักเรียนนะครับไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่ผมกำลังจะบอกว่า มันเป็นวิดีโอต่อเนื่องที่จะต้องหยิบกระดาษปากกามานึกมาจดมาทำการบ้านแล้วไปลองทำอะไรบางอย่างจริงๆย้อนอดีตนิดเดียวจากวิดีโอหมายเลข324ผมไปเอะใจอะไรบางอย่างที่บอกว่าคนเราเนี่ยการที่เราไปรู้สึกจริงๆไปตระหนักจริงๆว่าชีวิตของเรามีค่าจริงๆมีความสำคัญมีความพิเศษจริงๆต้องไปรับรู้รู้สึกจริงๆอย่างนั้นจริงๆนะครับ แล้วมันก็จะเกิดคำถามว่าแล้วเราจะทำยังไงดีกับชีวิตที่สำคัญมีคุณค่าและพิเศษนี้ จากนั้นครับ มันก็คือเราใช้ชีวิตมานานเราอาจจะเคยทำนิสัยความเคยชิน อารมณ์อาการสภาพบรรยากาศสภาพแวดล้อมปัจจัยในการดำเนินชีวิตอะไรต่างๆของเราเนี่ยมันเสียหายมันไม่เป็นผลดี เราก็แก้ไขมัน ซึ่งการแก้ไขก็คือการที่เราตรวจสอบมัน ลงรายละเอียดเราใช้อะไรนำทางชีวิตก็ใน กล่าวมาหมดแล้วนะครับ มันคือการทำการบ้านมาตามลำดับจากนั้นครับ ก็คือการที่เรามีความคล่องตัว เคยชินกับการถอดถอนล้มเลิกในสิ่งที่มันไม่ดีแล้วไปเริ่มต้นก่อตัวสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้ลงตัวให้แบบ มันติดเครื่องได้นะครับสิ่งดีๆดียิ่งขึ้นนะครับ เราทำมันแล้วซึ่งหัวใจสำคัญของการที่เราจะไปติดเครื่องให้ดีจริงให้เกิดขึ้นจริงก็คือ มันทำไม่ได้หรอกการจะไปติดเครื่องอ่ะมันเหมือนกับกว่าที่เควินเดอร์บอยกว่าที่นักลงทุนกว่าที่เด็กคนนึงจะจับจุดการเรียนได้เก่งเนี่ย ก็คือการที่เราใส่ใจหาจังหวะที่มันทำได้ ไปสร้างสรรค์ไปใส่ใจคนที่เคยทำได้บอกจังหวะที่ทำได้ถึงบอกว่าเป็นทีมพิเศษแล้วเรามาร่วมมือกันจากนั้นครับ สิ่งที่ เจ๋งกว่านั้น ก็คือทำอะไร ทำให้เชี่ยวชาญเถิดจะเกิดผลจำคำนี้ว่าก็คือทำให้เชี่ยวชาญ แล้วเราจะไปเชี่ยวชาญในเรื่องอะไรล่ะยกตัวอย่างฉันจะเชี่ยวชาญเป็นนักเทควันโดเป็นนักกอล์ฟเราจะเชี่ยวชาญในเรื่องของการเรียน เราจะเชี่ยวชาญในเรื่องของการไปขายส้มตำ คนยิ่งเจอสิ่งที่เราจะเชี่ยวชาญเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเพราะอะไรครับเราจะรู้ว่า เราเห็นเราจะนำพลังการให้ความสำคัญเนี่ยมาให้ความสำคัญกับการทำส้มตำนะ เราจะก็คือทำงานและใช้ชีวิตไปตามปกติ แต่เมื่อมีโอกาสเราจะมาฝึกทำส้มตำยกตัวอย่างง่ายๆนะครับจากนั้นเนี่ยเราจะถอดถอนตนเองจากการรู้สึกที่เราล้มไม่เมื่อยเอ้ยเรางงๆเอ้ยส้มตำมันดีเปล่าวะอะไรประมาณนี้นะครับแต่เราจะถอดถอนความรู้สึกนั้นไปแต่เราจะมาโฟกัสการทำส้มตำให้ดีแต่ผมไม่ได้ว่าให้พวกเราไปทำส้มตำให้ดีนะครับก็คือเราเจออะไรดีๆได้ เราจะจับจังหวะมันได้ จังหวะการทำส้มตำได้ดีเป็นยังไงเฮ้ยไปเปิดร้านตรงไหน ไปทำแบบไหน ตกแต่งจานแบบไหน ตกแต่งบรรยากาศสภาพแวดล้อมแบบไหน ถึงจะดึงดูดลูกค้า ที่มาทานส้มตำของเรานะครับ บางร้านเนี่ย ร้านส้มตำนะครับ แต่วางเป็นระบบระเบียบ ผมเคยไปทานแล้วจริงๆ แล้วคนทานเยอะมาก แม้แต่ในสภาวะที่ ใครก็บอกว่าเศรษฐกิจซบเซาเนี่ย แต่รถยังจอดเต็ม นะครับ แล้วก็ ราคาก็ เหมือนจะอัพขึ้นไปด้วยนะครับ แต่ทุกท่านครับ ผมกำลังจะบอกว่า ทุกคนสามารถไปจับจุดเพื่อที่จะเชี่ยวชาญและเกิดผลดี ไปออกแบบได้ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเดียว แต่อาจจะเป็นลักษณะของกิจการ ซึ่ง ถ้าผม จะขอร้องได้นะครับ คือพูดง่ายๆสิ่งที่ช่วยให้ผม เปลี่ยนชีวิตได้แล้วจะเชี่ยวชาญได้ ก็คือต้องไปทำจริงให้มันเกิดขึ้นจริงในเรื่องของ ไอ้ พฤติกรรมของการเอาจริงอะนะครับ เพราะว่าผมพูดตรงๆอะที่มาอัดวิดีโอนี้เนี่ย อัดไว้ฟังเองด้วย เพื่อที่ตัวเองจะได้มาฟังแล้วไปเริ่มทำจริงๆ มันคืออะไรครับ มันคือการที่เราดึงความสนใจเราถอดถอนมาพัฒนาสุขภาพร่างกายและจิตใจเนี่ยให้ดีจริงๆ อันนี้สำคัญมากๆ ถามว่าในอนาคตเนี่ยผมจะตั้งกิจการตั้งจะทำอะไรก็แล้วแต่ชุมชนเนี่ย จะเน้นไปที่สุขภาพที่ดีจริง ทั้งกายใจ ของคน ที่อยู่ในกลุ่มของพวกเรานะครับ จริงๆนะครับ จากนั้นเนี่ย คือผมอัดวิดีโอหมายเลข323เสร็จใช่ไหมผมก็ไปเดินออกกำลังกายแบบมุทาลิ้นคอคางไหล่หลังท้องทวารแล้วก็เดินแบบที่ ไม่ให้กระดูกเนี่ยมันกระแทกกัน แต่มันเหมือนกับมีกล้ามเนื้อรักษาไว้ทุกจุดนะครับ ก็เดินไปเดินไปนะครับ แต่พออัดวิดีโอหมายเลข324เสร็จเนี่ย มันไปต่อไง รู้ว่าจะเชี่ยวชาญอะไร ผมก็เชี่ยวชาญในเรื่องของจักระ ก็คือดูแลสุขภาพร่างกาย มันต้องจักระ แต่จักระมันไม่ใช่จักระมูลฐานจักระสารชาอะไรพวกนี้ มันไม่ใช่แค่นั้น มันคือทุกจุดของร่างกายที่มีการเคลื่อนไหว เคยได้ยินไหมครับ การเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อมัดเล็ก การเคลื่อนไหวแบบวงกว้างนะครับ การที่เราเดินเหมือนการร่ายรำนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายอย่างมีความสุขนะครับ พัฒนากล้ามเนื้อให้มัน เข้มแข็งนะครับ แน่นอนมันคือการที่เราเติมความสุขเข้าไปในการพัฒนาสุขภาพกายใจ มันคือการเติมความสุขเข้าไปกับการความรักรู้สึกดี เข้าไปก็คือ คล่องชำนาญ ในสติปัฏฐาน4กายเวทนาจิตธรรมด้วย ประกอบกับกิจกรรมการงานทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เราต้องทำอยู่แล้วก็ทำให้มันดี อาจจะกระผ่านไปแล้วนะ ต่อไปความฝันของผมก็คือ ผมไม่ได้เก่งไม่ได้เป็นคนที่มีฝีมืออะไรเลย แต่โลกทุกวันนี้เนี่ย คนที่พัฒนาเครื่องมือได้ดี เครื่องมือคืออะไร ก็คือเครื่องซักผ้าเนี่ย สิ่งที่จะรันเครื่องซักผ้าได้ก็คือชิป นะครับ ไอตัวชิปอะไรนะครับ โอ้โหเขาพัฒนาเครื่องมือไปถึงระดับนั้น ให้มันเป็นอัตโนมัติมากยิ่งขึ้น มันคือการที่เรามีสติปัฏฐาน4การที่เราจับจังหวะได้การที่เราติดเครื่องไปถึงจุดที่ติดเครื่องจนการจับจังหวะการติดเครื่อง มั่นคงในการพัฒนาจักระเครื่องมือกลไกกิจการของพวกเรา สถานีต่างๆพวกเราเป็นเกมชีวิตเป็นละครชีวิตของพวกเรานะครับก็ วิดีโอนี้เนี่ยคือแบบไม่มีอะไรมันคือผมไม่ได้บอกว่าทุกอย่างมันจะต้องสวยหรูไม่มีเลยนะครับ แต่ ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ย มันใช้เวลาตั้งแต่ ประมาณทุ่มหนึ่ง จนถึง 2 ทุ่มกว่าแค่นั้นเอง มัน ถ้าให้ผมพูดง่ายๆคืออะไรการที่เราไปใส่ใจที่จะจับจังหวะให้ได้แล้วเราจะจับจังหวะได้เรื่องอะไรล่ะ เราจะไปเชี่ยวชาญและเกิดผลในเรื่องอะไร ให้มันมีเวทีให้เราเล่น ให้มันมีเวลาให้เราเล่นแล้วก็ทำจนเป็นกิจการเป็นชีวิตของพวกเราซึ่ง พวกเราที่เห็นพ้องต้องกันว่าเราจะมาจับจังหวะทำสิ่งที่ควรต้องทำอยู่แล้วให้มันดี ต่อไปเรามาจับจังหวะเชี่ยวชาญในการทำสุขภาพกายใจให้ดีจักระเครื่องมือกลไกกิจการของพวกเรา เกมชีวิตละครชีวิตของพวกเราร่วมกันให้มันดีเพื่อฟุกนะครับ เผื่อมีใครมาเล่นไล่ไปตามลำดับก็คือถ้าใครดูวิดีโอนี้วิดีโอเดียวอาจจะมองว่าไอ้ดามันขี้โม้มันบ้าอันนี้ ผมเสียใจจริงๆนะผมไม่อยากให้เกิดภาพอย่างนั้นขึ้น แต่อยากให้เข้าใจประมาณว่าเด็กคนนึงซึ่งมันหมกมุ่นอ่ะ มันไม่ฉลาดมันไม่ได้อะไรมันไม่ได้สามารถอะไรเลยแต่มันหมกมุ่นมันเขียนออกมาใช่ไหมพี่แล้วมันก็อัดวิดีโอมันไปเจอแต่ผมเจอจริงๆนะบางคนชอบพูดถึงเรื่องปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมปัญหาอะไรต่างๆปัญหาภัยพิบัติ ปัญหาคำทำนายที่มันจะเกิดเรื่องไม่ดีพูดถึงแต่ปัญหา แต่ไม่ได้พูดถึงวิธีแก้ไข แต่ถ้าพวกเราไปดูว่าแต่ละข้อแต่ละอันนะครับอ่ะก่อนที่ผมจะไปถึงเปลี่ยนจากจังหวะไปเจอการจับจุดได้ในสิ่งที่เราจะไปทำให้เชี่ยวชาญและเกิดผลเนี่ย มันคือการทำให้เราทำให้มันเป็นภาพที่ชัดเจน เห็นภาพที่ชัดเจนเลยว่าอย่างผมจะเดินเนี่ย ผมไปเดินจริงๆนั่นแหละแล้วเดินด้วยความรู้สึกที่ดีด้วยจับจังหวะในการเดินด้วยแต่ ผมจะนึกภาพ ว่าผมจะเดินดีๆได้อย่างไรนะครับทำให้เกิดภาพชัดเจนอย่างเช่น เราเนี่ย สมมุติว่าเราจะกลายมาเป็นคู่รักที่ดีต่อกันเนี่ยเรามานั่งคุยกันเลยแต่ละข้อแต่ละข้อเสร็จแล้วเรามานึกภาพ การเป็นคู่รักที่ดีร่วมกันก็คือ เราใช้หลักอริยสัจสี่มาร่วมด้วย กับการดำเนินชีวิตนะครับก็ใส่พรหมวิหารสี่สังคหวัตถุสี่อิทธิบาทสี่เข้าไปด้วยทุกอย่างมันก็จะ สำเร็จได้ง่ายแต่ผมสารภาพจริงๆแล้วกันนะครับว่าผมไม่ได้ใช้หลักธรรมะ แบบที่ตามตำราหรือแบบที่คนอื่นๆเขาเข้าใจ แต่ผมจะเป็นลักษณะของการใช้ระดมให้กับปัจจุบัน แล้วจุดที่ทำให้การระดมเนี่ยมันเหมือนกับกุญแจที่สตาร์ทการระดมการผสมผสานอย่างลงตัวและเหมาะสมแน่นอนมันเป็นสูตรมันเป็นวิธีการว่าแบบนี้แหละมันจะดี แต่จุดที่มันเป็นเหมือนกุญแจเป็นจุดสตาร์ทของมันเลยก็คือเราจับจังหวะของมันได้ ซึ่งผมไม่ได้เก่งนะครับ คือไม่ได้เก่งอะไรเลยเพียงแต่ มันคือการเล่นสนุกอีกมิติหนึ่ง มันเหมือนกับเกมอะเกมที่มัน ละเอียดแต่เราเล่นท่าเดียวก็คือจับจังหวะ เอ้ยจังหวะที่จะ มันเหมือนกับที่เขาทำไอ้ระเบิดนิวเคลียร์ได้อะเขาทำควอนตัมคอมพิวเตอร์ได้เขาทำสมาร์ทโฟนได้เนี่ยก็คือเขาไปจับจังหวะการลงตัวของมันได้มันทำงานร่วมกันก็คือจังหวะมัน ผมสารภาพไปแล้วนะว่า ผมสารภาพไปแล้วนะครับ ในวิดีโอหมายเลขก่อนๆหน้านั้นว่าการจับจังหวะบางเรื่องมันก็มีหลายจุดหลายขั้นตอนนะครับ ไม่ใช่เพิ่งมาพูดตอนนี้ <laughs> ขออภัยนะครับพูดผิดพลาดอะไรไปนะครับแต่อยากบอกว่า รู้ในตอนที่ไม่รู้ นะครับก่อนหน้านั้นนะคือรู้ตอนที่ไม่รู้แล้ว ซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมไม่ได้อวดเก่งถ้าให้ผมพูดง่ายๆคืออะไรก็คือจิตใจผมก็ยังยืนยันว่าการที่คนเราเจริญสติปัฏฐาน4พร้อมกับการที่เรา ระลึกถึง กรุณาธิคุณบริสุทธิ์ที่คุณปัญญาธิคุณ นะครับว่ามันเป็นยังไงเราจะสร้าง แรงสั่นสะเทือนของจิตใจไปถึงจุดนั้นได้อย่างไรอย่างคนเราเนี่ยจะรับรางวัลได้ง่ายคืออะไรครับ อย่าไปคิดชั่วอย่าไปทำชั่วแม้แต่สิ่งที่ไม่ดีเราก็ต้องแปลงเป็นการคิดดีมันเหมือนกับเราเห็นคนไม่ดีเนี่ยเราต้องหาข้อดีของเขาแต่ไม่ได้บอกว่าหาข้อดีของเขาแล้วก็อยู่อย่างนั้นน่ะไม่ใช่ก็คือเราเลือกได้มันเหมือนกับที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้เผื่อว่าจะมีใครสักคนเนี่ยมารวมเป็นทีมพลังดีแล้วเราจะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตอะไรประมาณนั้นซึ่งพวกนี้มันคือรายละเอียดไง แต่หัวใจกุญแจสำคัญก็คือ จังหวะแต่การที่เราคำว่าจังหวะเนี่ยเราต้องเจอเป้าหมายเจอเวทีเจอสิ่งที่จะลุยเช่น จังหวะของการทำส้มตำให้ดีจังหวะของการที่เราจะเรียนหนังสือให้ดีจนเป็นอาจารย์หมออะไรประมาณนั้นน่ะแต่สรุปของผม ที่บอกว่าผมและพวกเราจะทำ พวกเราอ่ะบางคนนะครับที่อาจจะยินดีมาทำกับผมก็คือ เราจะเผชิญสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีนะครับเราจะไม่ไปเดินขบวนเรียกร้องไปกล่าวหาว่าใครทำผิดปัญหาอะไรต่างๆเราไม่ไปสู้ แต่ มีโอกาสเราจะร่วมพัฒนากิจการเพื่อส่งเสริมการมีสุขภาพกายใจที่ดีร่วมกัน เราจะมีสถานีพัฒนาจักระเครื่องมือกลไกกิจการเกมชีวิตละครชีวิตของพวกเราจริงๆนะครับทำให้มันแบบ ทำให้เห็นนะครับเราจะสร้างเครื่องมือกลไกไปช่วยญาติเมื่อญาติเห็นดีเห็นงามเนาะแค่นั้นแหละนะครับก็กราบขออภัยอะไรก็แล้วแต่ที่ล่วงเกินหรืออะไรไปนะครับผม มัน คือไม่อยากให้มองว่าอวดเก่งอะแล้วอะไรพวกนี้เพราะว่ามันผมก็เพิ่งเจอเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ คือพยายามจะทำให้มันดีให้ได้เอ้ยมันต้องดีสิคือไม่ใช่ว่าผมรู้ว่ามันจะดีนะ แต่มันเหมือนกับ เราคิดแล้วเราไปทำจริงอะมันเหมือนกับถ้าผมอธิบายง่ายๆอะคือบริษัทยักษ์ใหญ่บางบริษัทอะเขาทดลองเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ แต่การทดลองนั้นน่ะมันไม่ได้ผลิตภัณฑ์ตามที่เขาต้องการ มันได้ผลิตภัณฑ์รูปแบบใหม่หรือได้แนวคิดรูปแบบใหม่ซึ่งนั่นเนี่ย ไอ้ของที่มันผิดพลาด นั่นแหละ กลายเป็น ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพขายได้ดีผมเองก็เช่นเดียวกันมันกับเด็กไปเล่นทดลองอ่ะ แล้วอ้าวอ๋อเป็นอย่างนี้ทีแรกผมก็จะพูดถึงเรื่องการทำให้คมชัด ใครเห็นเป็นภาพชัดเจนไปเลย อ๋อ ทำให้เชี่ยวชาญสิเลือกเป้าหมาย เลือกตัวเลือกเลือก กิจการของชีวิตที่เราจะทำให้เชี่ยวชาญอย่างถามว่าผมเลือกอะไรก็คือทีมพิเศษ ชุมชนพลังดีโครงข่ายพลังดี ประมาณนั้นรวมถึงอะไรต่างๆที่กล่าวไว้แล้วทั้งหมดขอบพระคุณครับสวัสดีครับ